คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าดวงคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แวะชมเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะคะก็ในวันที่คุณเห็นคลิปนี้วันนั้นจะเป็นดวงคุณในวันนั้นนะก็ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะมาเลยค่ะมาเริ่มการเปิดให้3ใบก็แล้วกันนะ1 2 3พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะว้าว10ถ้วยช่วงนี้มีดวงมีโชคลาภนะคะการงานมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นใครทำงานทำอะไรอยู่นะคะประสบความสำเร็จเรื่องงานรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโชคดีช่วงนี้ทำบุญนะคะไหว้องค์พระพ่อพิฆเนศจะสำเร็จค่ะไม่ว่าเรื่องโชคลาภการเงินหรือความรักนะคะจะได้ดั่งใจปรารถนาช่วงนี้มีโอกาสก็หาเวลาไปอธิษฐานขอพรนะคะรับพลังงานดีๆจากองค์พระพ่อพิฆเนศนะและจะโชคดีค่ะ มาดูใบที่2ว้าวมีดวงมีโชคนะเด็กถือเหรียญลูกน้องบริวารหรือหุ้นส่วนช่วงนี้จะทำเงินให้คุณลงทุนลงหุ้นส่วนกับใครจะได้เงินได้กำไรเห็นเงินเห็นกำไร โชคดีมีโชคลาภมีโอกาสได้อะไรแบบฟุกๆมีโอกาสได้อะไรแบบไม่คาดฝันมีโอกาสได้อะไรแบบปึ๊บปั๊บนะคะวู้ไพ่8เหรียญช่วงนี้การงานธุรกิจว้าวมากๆใครทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะรวยจากธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็ดีลงานดีลเงินหรืองานอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้บอกเลยว่าจะสำเร็จจะได้ข่าวดีเข้ามาเห็นเงินเห็นกำไรก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะและใครที่วางแผนนะคะ เห็นไพ่ใบนี้นะคะชุดนี้นะอยากปลดหนี้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ได้ปลดหนี้รอเงินได้เงินและสำเร็จมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้ว จงรับพลังงานดีๆและความโชคดีนี้ไปให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ให้สำเร็จและโชคดีค่ะ